ป้าไปไหนครับ
ไปไม่ได้ค่ะไปส่งได้บ่
ไปลุยไล่เหรอ
จ้ะ
บ้านอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านโนนศิลาค่ะ
บ้านโนนศิลาครับ
จ้ะ
อันเดี๋ยวผมขอเบิ่งกระเป๋านะ มีอย่างบ่ ผมขอเบิ่งกระเป๋าก่อน บ่มีอย่างเนาะ
จ้ะไม่มีหยังดอก ฉันไม่ได้ไปรักอย่างดอกค่ะ
มั่นใจบ่เนี่ย
จ้ะมั่นใจ ไปส่งฉันได้บ่ ไม่มีหยังค่ะ
ไปเอาอย่างของเพื่อนมาบ่เนี่ย
ไม่ได้เอาค่ะ ไม่ได้เอาหยังเลย
เดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อน
จ้ะ
ไปไปยืนหลังรถก่อนป่ะรถที่กลางรถไป
พอดีผมทำงานก่อสร้างอยู่ตรงตรงเลยสะพานวิเชียรน่ะไป ฝั่งฝั่งนี้แหละ
ไปส่งบ้านหลายๆหน่อยจ้ะ
มอไซค์มาเลย
บ่มีรถไปค่ะ
ยายเอารถคันนี้ของเขาขี่ไปทำไมอ่ะ
จ้ะ ที่แรกว่าที่เอาข่อยขึ้นไปบ้านข่อยบ่มีรถข่อยเห็นย้ายเท่าๆข่อยนึกว่าบ่มีคนอยู่ข่อยเลยขับมาค่ะ
โอ้มันมันได้
ข่อยบ่มีบัตรค่ะข่อยลืมบัตรอยู่บ้านโนนศิลาบ้านยายฟ้าบ้านตาจรัญน่ะค่ะ
ครับผม
ข่อยขอไปส่งบ้านด้วยเนี่ย ข่อยบ่รักปานใดหรอกค่ะ
เดี๋ยว
ที่แรกก็ว่าซื้อจีมาส่งเพิ่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปคุยกับพนักงานสอบสวน
เที่ยวหยังข่อยข่อยก็บ่มีหรอกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจะเอายังไงครับ กับยายนี่แกจะเอา
เที่ยวเงินข่อยก็บ่มีให้หรอกค่ะ
ต้องต้องคุยกัน เดี๋ยวเรียกเรียกลุงมาดิ พอจะได้คุยกับยายนี่ว่าก็ได้เราได้รถคืนเราก็ไม่อยากจะอะไรเดี๋ยวคุยกันก่อน ถ้าคุยตกลงกันไม่ได้ผมสวน ครับผม เดี๋ยวจะคุยคุยคุยกับ กับตาก่อน
อาขนาดข่อยขี่รถขนาดนี้ข่อย
ว่าเขา ตาแกนอนอยู่ในบ้านทีนี้แก
น้ำต่ำข่อยเพราะปานข่อยเป็นคนโจรเนาะ
เอารถ แกเสียบไป แล้วแล้วแกอยู่ไหนตอนนี้ เอาครับคุณแม่แกมาก่อน เผื่อจะลุกเขาไม่เอาความถ้าเอาความเราก็ต้อง ไปคุยกับพนักงานสอบสวนแค่นั้นนะครับ
รอรถไปส่งมันหลายๆได้บ่ค่ะ
ยังยังครับยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะเอารถเข้ามาได้ไง
ไม้ว่าที่ขอขึ้นมาบ้านลุยไร้นะคะ
แล้วรู้กับตาบ่
ข่อยเป็นประสาทค่ะ
รู้จักกับแกบ่
บ่รู้ค่ะ
ท่านเด็ก
ดีนะตามมาครับ
นี่
อันนี้คือ
เดี๋ยว
เบื้องต้นนะ
ขอหาที่
เอาของเขามาแล้วไม่รู้แล้วเขาไม่รู้นะขโมยนะครับ
ก็ขายหลายรอบแล้วเนี่ยในตลาด
เออเอาอย่างนี้ ไป ไปโรงพักไป เออไปไป
อันตราย
ไปขึ้นรถครับ
โอเคครับ
เอา รถเทียบไปด้วย
มาเมื่อไหร่เนี่ย ฮะมาเมื่อไหร่มาจนสิกลับแล้ว กลับเมื่อไหร่ สิกลับเมื่อวันวันอาทิตย์อังคารเนี่ย
ไป
ไปสองจุดครับ
ไปไป ไปไปไปนี่มาทางนี้มา
เชิญครับผมเชิญครับ
เชิญครับเชิญเชิญ เข้าไปข้างในใช่ไหมครับ ครับครับในโรงพักเลยครับ
ไปไม่ไม่ไปไม่ได้คุณเป็นผู้ต้องหานะครับ
เอาไม่ไปไม่ได้นะ อย่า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 ครับอย่า
อย่าให้ผมใส่กุญแจมือนะครับ
อย่าให้ใช้ความรุนแรงนะ ถือว่าคุณขโมยรถเข้ามานะ
ไม่ไปไม่ได้ครับ
คุณทำอย่างนี้ไม่ถูก รู้ว่า ยังไง
เดี๋ยวไปคุยกับพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนก็ใจดีอยู่
ถ้าคุยได้ก็คือจบอะ แต่นี่ผมเชิญเข้าไปก่อนนะ
เชิญนะครับเชิญเชิญ
ดีๆนะครับ
ไม่ได้
เออถ้าไม่ไปผมใส่กุญแจมือนะ
ไม่ได้ควบคุมตัว เชิญครับเชิญตัวครับเชิญตัวครับไปคุยกันเดี๋ยวเจ้าของเจ้าทุกข์เขาก็จะตามไป
คุยข้างในดีกว่า เอาไงนะ หนึ่ง
เวลากลางคืนด้วย
เก็บเก็บพวกบอกกันไม่ใช่ตัดไปโรงพักนั่นก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ไปโรงพักโรงพักเหมือนกัน โรงพักต่างโรงพักต่าง
ขโมยรถนะฮะ
ขึ้นข้างซ้ายขึ้นข้างซ้ายขึ้นข้างซ้าย ลุงรัก
แต่มันจะบ้านหันหมดเลย
บ้านหัน
เอามาได้ใส่ครับบ้านหันบ่บ้านหัน
เลยสะพานเนี่ย เลยสะพานฟังนั่นน่ะ ข้ามสะพานเดินไปอยู่ฝั่งนั้นมาฟัง
อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่บ่
ฟังนั้นนี่แหละ
บ้านเราอยู่ติดกับสะพานน่ะบ่
แมนแมนเลยเลยไปอีกเลยไปอีก
หลักหลักกิโลเลยมองกี่หลักกิโลน่ะ อ๋อ
ตรงทางเบียงนั่นน่ะ
เราขับออกมาเลยสิครับ
แมนยางลงมาเอา พอดีเฮ็ดงานพากันเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่นี่
นั่นเลยครับคนในบ้านเนาะขี่ออกมาเนาะ
เออนึกว่าคนรู้จักกันย่างลงมาลงมาไปหยิบเอารถขี่ออกมาเลย ก็เลยรู้สึกเอะใจเลยขี่รถตามมาพ่ออยู่ ปั๊มหลังจาก
อ๋อแล้วพ่อเรารู้ไหมครับวันนี้เจ้าของรถ
โทรโทรบอกแล้วโทรบอกเราไปโรงพักแม่นแล้ว
อ๋อรู้แล้ว แต่ว่ารู้บ่รู้จักกันแท้กับผู้หญิงคนนี้
บ่บ่บ่เคยรู้จักเลย
อ๋อแล้วขับออกมาเลย
แม่นมาจับรถแล้วก็ขี่ออกมาเลย
อืม เมื่อไหร่ก็เที่ยวบ้านหลังนั้นมองไหนมองมองแถวไหม
เดินเดินเข้ามาที่บ้านที่มาเอารถเขาอีกเลยเมื่อกี้นะ
มองกันไปเที่ยวไหม อ๋อแล้วเราไปทิมรถไปใส่เนี่ยครับ
บอกจุดรถจอดที่บ้านอ๋อตอนตอนมาตามมาพ่อสิ
คือได้ปะ ครับ
ตอนพ่ออยู่ปั๊มเลยขี่รถเข้าปั๊มเลยตามมา เห็นคุณคุณ
อ๋อเอาทิมรถไปปั๊มแล้ว
บ่ได้ทิ้งตามมาพอดี
ขี่เขาปั๊ม ขี่ตามมา
เออ